ครับ มื้อนี้มาหากินบักสีดา มาหากินบักสีดา บักสีดามีอยู่บ่นะพ่น นี่เด้ บ่มีแล้ว คงบ่มาหาเนาะ สิไปไสเด้นี่ อยู่ไสสวน มีหน่วยหนึ่ง โอ้ นี่ดิ นี่ บักสีดาแดงนี่ นี่กัดมัน สีดาสุก
โอ้ มันสุกแล้วตัวนั้น
คืออะไร
มันกินบักสีดาสุก สีดาสุก
ศูนย์
หวานหวานหอมหอมแซ่บ ใส่
นี่
อร่อยอ่ะ
เป็นตาอร่อยมากเลยนี่หนู
เหรอ
อร่อย
ไหนหันหน้ามาหน่อย เป็นยังไง
อร่อย
นี่ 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 นี่
ใส่
นี่
อ้าว เอาเบิ่ง กัดเบิ่งล่ะ แซ่บบ่
หนึ่ง
บักสีดาป่า
สีดาป่า
แต่ปลาสุกแท้
นั่น นั่น นั่น
เอา หาเบิ่ง เป็นยังไง แซ่บอยู่อ่ะ
อร่อย
นี่ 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 นี่ไงลูกหนึ่ง
เออ แซ่บอยู่บ่หำ
อ้าว
เออ เป็นตาแซ่บเว้ย
มันไม่สุกเท่าไหร่
อันนี้ถึงดี
ลูกกับแม่นี่อร่อย
บ๊ายบาย แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า